ตอนนี้อยู่ชัยภูมินะคะ มาร้านกาแฟชื่อร้าน U-Cafe นะคะ นี่เลย ร้านสวยๆนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะที่ชัยภูมิอากาศดี นี่วิวสวยมี2ชั้น3ชั้นให้เลือกเลยนะคะ อันนี้จะทางเข้าร้านแล้วนะคะ ก็จะเดิน มามีสวนหย่อมมีคนนั่งเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก อยู่ตรงทางระหว่างชัย จากเพชรบูรณ์นะคะ เลยเพชรบูรณ์มาก็เข้าชัยภูมิก็จะเจอร้าน U-Cafe กาแฟในสวนนะคะ ร้านสวยน่ารัก มีต้นไม้สีแดงๆ ต้นไม้สีเขียวๆ ต้อนรับสะดุดตางดงามมากเลยนะคะ จัดแต่งสวยงาม อันนี้น่าจะเรียกว่าต้นคริสต์มาสนะคะ อันนี้เราจะไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ บรรยากาศร้านก็น่ารักนะคะ U-Cafe ค่ะ สวยงามว่างๆแวะมาทานกาแฟอร่อยๆกันนะคะ